ถ้าผมบอกคุณว่าเราสามารถที่จะย้อนวัยได้ แข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยความคิดเพียงอย่างเดียวภายใน1สัปดาห์ คุณก็ต้องคิดว่าผมเวอร์ใช่ไหม ตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันเวอร์มันไม่มีทางเป็นจริงได้หรอก แต่เรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มันมาจากการทดลองนะครับ ในปี 1979 มีนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งชื่อคุณ Ellen Langer เธอได้ทำการทดลองหนึ่ง ขึ้นมาแล้วผลลัพธ์มันอึ้งมากนะฮะ มันทำให้คนน่ะในยุคนั้นนะแบบตกใจกันมาก และหลังจากนั้นน่ะก็จะมีนักวิจัยนักทำการทดลองนักจิตวิทยาต่างๆ ได้พยายามทำการทดลองที่มันคล้ายๆกันแบบนี้ แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์ มันออกมาคล้ายๆเดิมเลย ก็คือว่า ร่างกายกับจิตใจเราอ่ะมันลิงก์กันมากกว่าที่เราคิด เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นการทดลองในเรื่องแนวนี้ครั้งแรกของคุณ Ellen Langer นะครับ หลังจากนี้ผมจะทำคลิปที่เกี่ยวกับการทดลองคล้ายๆเรื่องนี้ออกมาอีกหลายๆอันนะครับ แต่วันนี้ขอเล่าเรื่องนี้ก่อน ก็คือในปี 1979 คุณ Ellen Langer ก็ได้นำผู้ ถูกทำการทดลองนะครับ เป็นผู้ชายอายุ 70 กว่าปีขึ้น อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน เป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับ ซึ่งในบ้านหลังนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการตกแต่งให้มันย้อนเวลาไป 20 ปีที่แล้ว ก็คือทั้งรายการวิทยุนะครับ หนังสือพิมพ์ที่ให้อ่านนิตยสาร แล้วในบ้านหลังนั้นน่ะก็จะไม่ให้มีกระจกด้วย การพูดคุยของคนในบ้านหลังนั้นก็จะพูดคุยเหมือนในเหตุการณ์เมื่อ 20 ปีที่แล้ว คือเวลาพูดถึงเหตุการณ์ 20 ปีที่แล้วเนี่ยจะให้พูดเหมือนเหตุการณ์ปัจจุบัน ใช้ภาษาเหมือนเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ใช้ชีวิตไป 1 สัปดาห์ ก็ออกมาจากบ้าน คุณ Ellen Langer และทีมวิจัยก็ได้ทำการตรวจสุขภาพร่างกายของผู้ถูกทำการทดลอง และผลปรากฏว่ามันน่าอึ้งมากเลยเกือบทุกคนเลยนะครับ สุขภาพดีขึ้นทุกอย่าง อย่างเรื่องพวกข้อต่อกระดูก ข้อเข่าก็ดีขึ้นนะฮะการยืดตัวดีขึ้น การเดินดีขึ้น ยืนได้สูงขึ้น ร่างกายกล้ามเนื้อทุกอย่างแข็งแรงขึ้น เกือบทุกคน นอกจากนั้นนะครับ เรื่องสมองความจำนะครับ การเรียนรู้ความรู้สึก mindset ต่างๆเกือบทุกคนเหมือนย้อนเวลาไปได้จริงๆ มันไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้นน่ะ คือแบบ อย่างที่ผมบอกมันร่างกายกับจิตใจเรามันสื่อถึงกันมันลิงก์กันมากกว่าที่เราคิดไว้จริงๆ ส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า อย่างเวลาผมไปเลี้ยงรุ่นน่ะมันจะมีเพื่อนอยู่2กลุ่มใช่ไหมครับมันจะมี เพื่อนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าแบบ จะพูดแนวปลงๆอ่ะ พวกเราก็แก่ขึ้นไปอีกปีแล้วเนอะเราแบบเราแก่กันแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยกับมีกลุ่มหนึ่งที่จะแบบทำตัวยังเล่นยังกวนยัง เหมือนเด็กอยู่เลยอ่ะการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็สังเกต2กลุ่มเนี้ยกลุ่มที่คิดว่าตัวเองแก่หน้าตา ผิวพรรณก็ดูแก่จริงๆนะส่วนกลุ่มที่แบบคิดว่าตัวเองเด็กอะผมดูหน้าเขาจะใสๆดูเด็กกว่าจริงๆอะร่างกายการเคลื่อนไหวความกระฉับกระเฉงต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอะคิดว่านะครับ บางทีอะ อายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะครับมันอยู่ที่ความคิดจิตใจแล้ว mindset เรามากกว่า ว่าเราอะอายุเท่าไหร่